เพื่อนๆคนใหม่เป็นกันไหมคะ เจอโฆษณาเข้ามารบกวนในไลน์ของเรา แล้วเราก็ไม่รู้จะไปแก้ตรงไหน แก้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้พี่เก๋จะพาไปทำค่ะ
เข้ามาที่หน้าหลักของไลน์เรา แตะฟันเฟืองไปที่บัญชี แล้วให้เข้ามาที่การตั้งค่าการแนะนำ แตะเข้ามา มาในหน้านี้แล้ว มันจะมีข้อความโฆษณาเข้ามาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกติ๊กออกได้เลยค่ะ อันไหนที่เราไม่ต้องการเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวของพี่เก๋ก็จะมาติ๊กออก ติ๊กออกนะคะ ติ๊กให้เป็นตารางสีขาวธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เมื่อทำแบบนี้แล้วนะคะ โฆษณาก็จะไม่เข้ามากวนใจเราอยู่ในไลน์แล้วละค่ะ ให้เพื่อนๆคนใหม่เข้ามาทำกันดูนะคะ อยากให้ทุกคนทำเป็นค่ะ เครื่องของเราก็จะไม่อืดหน่วงช้านะคะ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดใจคอมเมนต์แชร์ให้พี่เก๋ด้วยนะคะ คนใหม่กดติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆได้เลยค่ะ